สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 18 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆคำนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากแม่มีนบุรีค่ะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณแม่มีนบุรีนะคะ เขา3ตัวตรงๆ979 แล้วก็2ตัวบน79 ตรงๆ เป็นตัวเน้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขล่างของคุณแม่มีนบุรีนะคะ จับคู่บ่เขาแต่ว่าเลขวิ่งเขาวิ่งหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื่อนี้นะคะ คุณแม่มีนบุรีได้มา ว่างแนวทางต่องวดแล้วนะคะ แล้วก็คุณแม่เราก็เน้นตัวเลขให้2ตัวสุดบนเนี่ย3คู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ก่อนที่สิไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาบัดนี้เฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขต่องวดจากแม่มีนบุรีในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ แม่นิดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเบิ่งแล้วร้วย
โอ ยค่ะ โอ้สุดยอดเลยแม่นิด
<laughs> อืม ค่ะ
คือมาคักแท้ 979
สุดยอดอยู่บ่ <laughs> เออ
ป้านแม่นิด
97
979แล้วก็79เน้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อย่างอื่นก็มานะที่แม่นิดเน้นให้นั่นน่ะ
ค่ะเขา
โอ้สุดยอดเนาะ
เขา เอ้ยเข้าตรงเลยเนาะเข้าตรงเลยเนาะ
เข้าตรง 3ตัวตรงแม่ค่ะแม่นิด
อืม เอ้ยเห็นบ่นั่นเห็นบ่อืม
ค่ะ แม่นิดก็ยังว่าของแม่นิดนี่ส่วนมากเข้าตัวตรงเนาะ3ตัวเนาะที่แม่นิดบอกเคยบอกหนูน่ะหลายงวดอีกต่างหากนะ
จ้า แม่น แม่น จ้า
จ้ะ
จ้า อืม
แล้วมื้อนี้หนูก็ได้มาถาม ต่องวดซะนี่ค่ะแม่นิดค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ
เอาไป ไปตรงงวดซะก่อนเดี๋ยวแล้วนั่นค่อยเอาตัวเต็มๆให้เนาะ
จ้ะ จ้าได้ค่ะ
เอา จ้าจ้าเอาเด่นไปก่อน
จ้ะ
เอาเด่นก็จับคู่หน่อยนึง
จ้ะ
จ้ะ แล้วก็ของแม่นี่เด่นวิ่งอ่ะวิ่งนะแม่มี7กับ8แม่มี7กับ8
ค่ะ วิ่งบนล่างบ่คะแม่นิดคะ
จ้ะวิ่งบนอย่างเดียวให้บนอย่างเดียวเด้อจ้ะ
บนอย่างเดียว บนอย่างเดียว
7 กับ8
จ้ะ
จ้ะ7กับ8แต่ว่าแม่เน้นไปที่8ทั้ง 8ทั้ง7แหละมาแห้งซ้ำกันคืองวดเมื่อกี้นี่มันก็9กับ7เห็นบ่แม่ให้นะมันก็มาทั้งสอง
ค่ะ อืมค่ะ
มาทั้งสองตัวเลยงวดนี้มันก็7กับ8มันสิมานำกันอีกอยู่บ่สองตัวเพราะว่ามันมานำกัน4กับ5น่ะรอบก่อนก็มานำกัน
ค่ะ จ้ะ
อันนี้ก็9กับ7เมื่อกี้อันนี้ไป7กับ8บัดนี้
จ้ะ
อ้าวคันจับคู่ก็มี82
ค่ะ
83
ค่ะ
85
ค่ะ
86
ค่ะ
87
ค่ะ
89ซ้ำก็ว่าเป็นรูดเด้นี่ซ้ำก็ว่าเป็นรูดเด้นี่
ค่ะ เนี่ยค่ะ
<laughs> แม่เดินตอนนี้นะแม่เน้นให้82ซะก่อน
ค่ะค่ะ
แล้วก็87
ค่ะ
85 ตอนนี้เน้นให้ซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
คันแม่นจับ3ตัวน่ะเอาอันนี้ไปจับก่อนหลักร้อยแม่มี5ตัวแม่ยังบ่ตัดว่ามันชนเหลือตัวเดียวเด้อแม่ยังบ่ได้เฮ็ดว่าเหลือตัวเดียวคือหยังเอา5ตัวไปก่อนหลักร้อยน่ะ
จ้ะ
5ตัวมี3 มี 8มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1มี 6มี 7จ้ะแม่ให้หลักร้อยไปอยู่ที่782
ค่ะ ค่ะ 782ค่ะ
82แล้วก็882
882ค่ะ
จ้ะให้ไปเท่านี้ก่อน
จ้ะ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวแม่ให้ไม่
อืม ได้ค่ะ
เอา
อันนี้เอาไปให้เพิ่นต้องงวดก่อนเนาะค่ะถ้าเทียเพิ่นอยากซื้อลอตเตอรี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ ต้องงวดก่อน จ้าจ้ะ
จ้ะจ้ะแม่นิด
ต้องงวดก่อนบนเด้อตัวนี้เป็นบนเด้อ
ค่ะบนอย่างเดียวนะคะแม่นิดคะ
จ้ะ บนอย่างเดียวค่ะ
อืมค่ะค่ะค่ะแม่นิดได้ค่ะแม่นิด อืม
จ้าจ้ะ
จ้ะขอบคุณแม่นิดหลายๆนะคะมื้อนี้เนาะโอ้ยดีใจมาเปิดเบิ่งป้านแม่นิดคือโพดโพดแท้
จ้าจ้ะ
เข้าคักแน่
ค่ะขนาดเนาะ
ค่ะ
เออ
เล่าวก็มีคนถามหาแล้วเด้ค่ะแม่นิดค่ะ
จ้ะ บ่ถามแล้วบ่
ถามแล้ว
แม่กำลังเฮ็ดอยู่เด้อ
ในคอมเมนต์ก็ถามแล้ว
ลาวน่ะ บ่
<laughs> โอ้
พลาดเลยงวดเมื่อกี้นี่เห็นบ่เพราะว่ามันเข้ามันอ่านนานเลยเนาะ มันก็พลาดแล้วบัดนี้
แม่น จ้ะ
ต้องเดี๋ยวเข้ารอบนี้เข้าพลาดแล้วเข้างวดนี้
จ้ะจ้ะแม่นิด
จ้าจ้า
ค่ะค่ะเอาแม่นิดขอบคุณหลายๆนะคะแม่นิด
จ้า จ้าขอให้เพิ่นสุขๆมันมาเด้องวดนี้
ขอบคุณสำหรับแนวทางนะคะ จ้ะ จ้ะจ้ะแม่
เข้าสองตัวสามตัวอีกคือเก่า
จ้าแม่นิด
จ้าเฮงๆรวยๆปังๆ
เอาขอบคุณแม่นิดค่ะ คือกันค่ะ
จ้า
ค่ะโชคดีค่ะแม่นิดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้าจ้าค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่มีนบุรีนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของคุณแม่มีนบุรีนะคะ เข่า3ตัวตรง979ตรงๆนะคะลักร้อยเข่า9เลขวิ่งบนเข่า9 นะคะ จับคู่เขา3ตัวตรง979นะคะ แล้วก็มี29เป็นแล้วก็มี79เป็นตัวเน้นพี่น้องไอ้กระบอกพิษมี79เป็นตัวเน้นนะคะ ส่วนเลขล่างเนี่ยแม่มีนบุรีแล้วหายวิ่งหากับ1นะคะ เขาวิ่ง1นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะไอ้ก็เลยได้มาติดตามถามข่าวแนวทาง ต้องหวดนะคะของคุณแม่มีนบุรีเนาะค่ะเนาะ เอาหลักร้อยนะคะ หลักร้อยค่ะมี3 8 1 6 7นะคะ ชุดนี้เป็นบนอย่างเดียวนะคะ วิ่งบนนะคะ7กับ8เน้น7กับ8นะคะ2ตัวนี้ งวดนี้มาแรงซ้ำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลข3ตัวค่ะ782 882 2ตัวบนค่ะ89 82 83 85 86 87นะคะพี่น้องคะแม่มีนบุรีเนาะเน้น82 85แล้วก็87นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากแม่มีนบุรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ